มีเคสที่น่าสนใจอยู่เคสหนึ่ง อยากจะนำมาพูดคุยกัน เป็นการปล้นร้านทองที่จังหวัดพัทลุง เหตุการณ์นี้มีหลายประเด็นที่น่าสนใจ สามารถนำมาถอดบทเรียนแล้วก็พูดคุยกันได้ ก่อนที่จะเข้าเรื่องหลักเหมือนเดิมครับ พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อน Weller พี เอ็กซ์ แบรนด์เสื้อผ้าจาก Weller Tactical Weller Tactical เขาตั้งใจทำขึ้นมาเองเลย มีเสื้อเท่ๆหมวกเท่ๆ แนว Tactical สำหรับคนเท่ๆ ใส่ทำเท่ได้ทุกโอกาสตอนนี้ขายแล้วทั้งออนไลน์และ onsite
เวเลอร์ พี เอ็กซ์ จากเวเลอร์ แทคติคอล
ก็เป็นเหตุการณ์ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม คนร้ายนะครับก็แต่งชุดดำใส่หมวกกันน็อกเข้ามาในร้าน ใช้ปืนขู่แล้วก็เก็บปืนไป จากนั้นก็เอาขวานหันด้านสันนะครับ แล้วก็ทุบไปที่ตัวกระจก เจ้าของร้านพุ่งมาแล้วครับ control ไปที่หัว แล้วก็ take down ลงไป จากนั้นพนักงานก็ช่วยกัน มีการ take down ลงไปแล้ว control ที่พื้น มี control จากด้านบนนะก็ control จากร่างกายส่วนล่างเป็น High and Low Control พี่เสื้อส้มแล้วก็เข้ามา แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปควบคุมมือ โอ้โห ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการควบคุมที่ใช้ได้เลยนะครับ แน่นอนครับ อาจจะไม่เป๊ะแบบหลักการทางศาสตร์การต่อสู้ป้องกันตัว แต่ถือว่าโอเคเลย การ control ตัวนี้ก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆครับ คนร้ายก็พยายามที่จะขยับตัวต่อสู้ พนักงานเจ้าของร้านแล้วก็พลเมืองดีก็ control ที่พื้นไปเรื่อย สักพักตำรวจก็เข้ามา ตำรวจก็เข้ามาแล้วก็พยายามที่จะทำการควบคุมที่มากขึ้น พยายามที่จะพันธนาการ แล้วก็นำไปสู่การดำเนินคดีต่อไป นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ร้านทองจังหวัดพัทลุง หลังจากที่มีการจับกุมแล้วนะครับ คนร้ายก็ชื่อนายเจมส์อายุ สามสิบสอง ปีเป็นอดีตตำรวจ ซึ่งมีประสบการณ์ทำงานอยู่ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็โดนไล่ออกออกมา ทราบว่ามีปัญหาด้านการติดหนี้สินจากการพนัน ก็หาทางออกไม่ได้ละ เลยตัดสินใจปล้นร้านทอง อ่ะ มาดูเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ เราสามารถพูดคุยประเด็นอะไรกันได้บ้าง อันดับแรกเลยผมพูดถึง response time หรือว่าระยะเวลาในการตอบสนอง คนร้ายเนี่ย เจ้าเจมส์เนี่ย ปรากฏตัวในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีสามสิบวินาที นั่นคือเวลาที่คนร้ายปรากฏตัว เฮียเจ้าของร้านครับ สุดจัดใช้เวลาเพียง สิบห้า วินาที เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีสี่สิบห้าวินาที เจ้าของร้านเข้า control เจ้าเจมส์คนร้ายไว้ได้ แล้วก็ take down ลงไป ปรากฏตามข้อมูลจากกล้องวงจรปิดนะครับ จาก ซี ซี ที วี เนี่ย เราก็จะเห็นว่าเจ้าที่ตำรวจได้ approach ได้เข้ามาถึงตัวที่เกิดเหตุตรงเนี้ย ณ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีสิบห้าวินาที ก็ เท่ากับเวลาในการเข้าสู่ที่เกิดเหตุ ระยะเวลาในการตอบสนองของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยใช้เวลาไปประมาณ สอง นาที สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นเอง ตรงนี้ชื่นชมพี่น้องตำรวจจากพัทลุงมากเลยนะครับ ถือว่าตอบสนองเหตุได้ไม่ถึง สาม นาทีเนี่ย สอง นาทีจุดสี่ห้าวิ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ชื่นชมพี่ตำรวจ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ คนที่ทำให้เหตุการณ์นี้จบลงอย่างสวยงามก็คือเฮียเจ้าของร้าน จะเรียกว่าเฮียอะไรดี เฮียคาบีบหรือเปล่า นึกว่าแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ มีการเข้า Head Control แล้วก็ Take Down ลงไป ใช้เวลา สิบห้า วิเท่านั้นเองในจังหวะที่คนร้ายกำลังมีวิสัยทัศน์แบบอุโมงค์เนาะ เป็น Tunnel Vision กำลังโฟกัสกับตัวงานที่เขาทำข้างหน้า กำลังทุบกระจก กำลังจะกวาดทอง ณ วินาทีนั้น vision ของเจ้าเจมส์คนร้ายเนี่ยก็ไม่ได้สามารถสังเกตเห็นการมาของเฮียคาบีบ เฮียเจ้าของร้านที่เข้ามาจัดการได้ ตัวนี้สื่ออะไรครับ ในมุมมองผมก็คือสื่อในเรื่องของความสำคัญของทักษะในการป้องกันตัวหรือ defensive skill ไอตัวทักษะป้องกันตัวเนี่ยใช้คำว่ามันไม่รู้ว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่ แต่ถ้าถึงเวลาจำเป็นต้องใช้เราสามารถใช้มันได้ดีขนาดไหนนะครับ พี่น้องเจ้าที่ตำรวจที่เอวมี belt ตลอดเวลาหรือนักปฏิบัติการพิเศษที่เราจะเก่งเราจะพิเศษก็ต่อเมื่อเรามี equipment ครบเนี่ยวันใดที่เราถอด belt ปลดอุปกรณ์ออกทุกอย่างเรายังพิเศษอยู่ไหม อันนี้ก็เป็นคำถาม แต่เมื่อสักครู่นี้เห็นเลยนะครับ มีหลักการหลาย ๆ อย่างที่โอเค ผมจะไม่วิพากษ์ในมุมของเชิงเทคนิคที่จะต้อง grip แบบนั้นล็อกแบบนี้ถึงจะได้เปรียบจะต้องเป็นท่านู้นท่านี้อะไรตามศาสตร์นะศิลปะต่อสู้ป้องกันตัว ผมจะพูดถึงเรื่องเทคนิครวม ๆ แล้วกัน อันดับแรกเลยเรื่องของการเข้า control การแบ่งว่ามีคนหนึ่งที่ control ส่วนหัว ใช้คำว่าร่างกายส่วนบนแล้วกัน แล้วก็มีคนหนึ่งที่ control ไปที่ร่างกายส่วนล่างแล้วกัน ตรงนี้มันก็เป็นเทคนิคที่เรียกว่า high and low control เนาะก็เป็นวิธีการหนึ่งที่มีประสิทธิภาพนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เขาร่วมกันใช้นะทั้งพนักงานทั้งเฮียเจ้าของร้านที่ร่วมควบคุมมือปล้นเจ้าเจมส์ด้วยกัน แล้วก็มีพี่เสื้อส้มเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นพลเมืองดี หรือมีความสัมพันธ์อะไรกับตัวร้าน แต่ก็เข้ามาแล้วก็พยายามที่จะทำในสิ่งที่เรียกว่า hand control นะครับการควบคุมไปที่มือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ปืน ขวานหรือค้อนที่เจ้าเจมส์นำพามามันจะทำอะไรใครไม่ได้ ยกเว้นปืน ขวาน ค้อนนั้นอยู่ในมือของคนร้าย การที่พี่เสื้อส้มเข้ามาแล้วพยายามควบคุมไปที่มือเนี่ยเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมเลย ในเรื่องของความสำคัญของการเรียนรู้ทักษะในการป้องกันตัวเองนะครับทำไมถึงสำคัญ เมื่อสักครู่นะครับ อย่างที่บอกไป response time ของพี่ตำรวจใช้เวลา สองจุดสี่ห้า นาที สอง นาที สี่สิบห้า วินาที ลองกลับกันครับ หากไม่ใช่เฮียเจ้าของร้านท่านนี้แหละครับ ไม่มีใครกล้าเข้าไปจัดการแบบนี้หรอกครับ กว่าพี่ตำรวจจะมา สอง นาทีเศษๆเกือบ สาม นาทีนั้นคนร้ายทำอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดคิดแบบ worst case เขาตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงจริงๆเนี่ยสองนาทีเศษๆเกือบ สาม นาทีเนี่ยยิงได้กี่นัดครับ นี่คือคำถาม เพราะฉะนั้นทักษะการต่อสู้ป้องกันตัว การฝึกที่เป็นระบบวิธีคิดที่ถูกต้อง แล้วก็การนำไปใช้อย่างเหมาะสมกับบริบท ผมมองว่านั่นคือสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่พี่น้องประชาชนทุกคนเลย หลังจากที่ เหตุมันจบไปแล้วนะครับ ก็มีบทสัมภาษณ์ทางนักข่าวก็ไปถามทางเฮียเจ้าของร้านว่าทำไมถึงห้าวหาญขนาดนั้น เฮียเจ้าของร้านท่านพี่เขาก็บอกไปว่าพยายามสังเกตแล้วก็เห็นว่าเป็นปืนของเล่น ประเด็นนี้นะครับผมอยากจะคุยมากๆเลย ออกตัวก่อนว่าผมชื่นชมทางคุณพี่เจ้าของร้าน แต่ผมไม่อยากให้การปฏิบัติของคุณพี่เจ้าของร้านกลายเป็นบรรทัดฐานให้กับท่านอื่นๆ ท่านผู้ชมคนอื่น ไม่อยากจะให้ normalize การที่จะต้องระบุตัวอาวุธปืนให้ได้ก่อนว่าเป็นปืนของเล่น แล้วเราก็ถึงจะไปจัดการเขา ปืนของเล่นในปัจจุบันเนี่ยครับ มันผลิตออกมาโคตร เหมือน โคตรใกล้เคียงของจริง เพราะฉะนั้นหากจะต้องสร้างความชอบธรรมในการปฏิบัติโดยการ identify ให้ได้ก่อนว่านั้นเป็นปืนของเล่นหรือไม่ แล้วค่อยตอบสนองเหตุเนี่ยผมมองว่าอันตรายมาก มันเพิ่มช่องว่างในการตอบสนองของเจ้าหน้าที่ขึ้นไปอีกเยอะเลย ตรงนี้เขาเรียกว่า reactionary gap อะครับ ถ้าเกิด reactionary gap มันเยอะมากๆเนี่ย ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ก็จะน้อยลง อีกอย่างหนึ่งถ้าหน้าตามันเป็นปืนของเล่น ในยุคนี้เราสามารถ modify ปืนของเล่นให้มันสามารถมีฟังก์ชันในการยิงออกไปจริงๆได้ มันก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูแล้วเอ้ยหน้าตาแบบปืนของเล่น ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะยิงจริงๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับไม่อยากจะให้กรณีที่ว่าต้องระบุให้ได้ก่อนว่านั้นเป็นปืนจริงหรือเปล่า ถึงจะเข้าไป take action อะไร มีเคสคลาสสิกที่ตำรวจรับแจ้งเหตุไปว่าพบคนร้ายถือปืนในที่สาธารณะ ตำรวจก็รุดเข้าไปในที่เกิดเหตุ เข้าใช้อาวุธปืนปะทะกับคนร้าย คนร้ายก็เสียชีวิตลงในขณะที่นำส่งโรงพยาบาล ในระหว่างที่ทำการตรวจที่เกิดเหตุ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ ปรากฏว่าปืนที่คนร้ายใช้เป็นปืนของเล่น skip ไปตอนจบเลย เคสนี้ศาลยกฟ้องตำรวจ ถือว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่โดยชอบโดยกฎหมาย หมายความว่าจะเอาปืนของเล่นไปชี้คนไปทั่วแล้วเราจะอ้างว่าเฮ้ยแค่ปืนของเล่นเองไม่ได้นะครับไม่ได้ไอตัว classic case ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็เป็นเคสของ Tamir Rice หากท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่ากรณีศึกษาเคสของ Tamir Rice ก็บอกหน่อยนะครับ ท่านสามารถสื่อสารกับผมได้ด้วยการกด ตัว T ตัว T ตัว T Tango ครับไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะครับ ในเมื่อเราไม่ควรที่จะมามุ่ง identify ว่าปืนนั้นเป็นปืนของเล่นหรือไม่ เพราะฉะนั้นเราควรจะคิดไปที่ worst case หรือว่านั่นอาจจะเป็นปืนจริง มันอาจจะเป็นวิธีคิดที่ทำให้เราปลอดภัยกว่านะครับ แล้วเมื่อกี้ที่บอกไปหากตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ล่ะ เราจะทำอะไรได้บ้าง เราจะทำอะไรในระหว่างที่ตำรวจกำลังจะมาได้บ้าง หากเราไม่มี defensive skill เราไม่มีอาวุธปืนในการต่อสู้แบบนั้นนะครับ ก็ขอแนะนำสิ่งที่เรียกว่า attack management ห้า ประการที่จะทำให้เรารับมือกับการโจมตีทำร้ายจากคนได้ดีขึ้น อันดับแรกเลยหาที่กำบังครับ อะไรก็ตามที่มีดแทงไม่เข้า ปืนยิงไม่ทะลุ ไปอยู่ข้างหลังมัน ในสภาพกายภาพของทางร้านทองหรือว่าห้างสรรพสินค้าหลาย ๆ ที่ที่มีของราคาแพง ๆ ก็อาจจะมีกระจกที่กันกระสุนอะไรพวกนี้นะครับหลบไปอยู่หลังมันให้ได้ นั่นก็คือข้อแรก cover ที่กำบัง ข้อสองนะครับเราเรียกว่า concealment หรือว่าที่ซ่อนพราง หาที่ที่เขามองเราไม่เห็น มันอาจจะไม่สามารถกันกระสุน แต่ในเมื่อเขาไม่เห็นเรา เขาก็ไม่สามารถที่จะเล็งยิงเราได้ถนัด สาม ใช้คำว่า shielding หรือว่าสิ่งกีดขวาง เราหาอะไรขวางไว้ เป็นโล่กั้นระหว่างเขากับเรา ก็จะทำให้เราปลอดภัยขึ้น เขาเข้าหาเรายากขึ้น distance หรือว่าระยะห่างนะครับ เราสร้างระยะห่าง เราอยู่ห่างเขาไว้ เขาก็จะกระทำต่อเราได้ยากขึ้น ถ้าเกิดสุดท้ายละระยะห่างก็ถอยจนสุดละ ไม่สามารถถอยได้อีก การโจมตีทำร้ายที่เกิดขึ้นมา เราก็ใช้การจัดการด้วยวิธีที่เป็นมาตรการสุดท้ายที่สามารถทำได้ก็คือ lateral movement หรือว่าการเคลื่อนที่หลบไปทางข้าง ถ้าเกิดคนตั้งใจที่จะใช้ปืนยิงเรา ถ้าเราวิ่งถอยหลังไปวิ่งกลับไปแนวตรงเนี่ย ภาพการยิงเขาก็จะเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเราเคลื่อนที่ออกไปทางข้างนะครับ การเล็งและยิงเขาก็จะทำให้เพิ่มงานให้กับคนยิงไปหน่อย ยากขึ้นหน่อยนะนั่นก็คือ attack management ดีที่สุดก็คือที่กำบัง ถ้าหาไม่ได้จริงก็หาที่ซ่อน ไม่มีที่ซ่อน ไม่มีที่กำบัง ก็วางสนุกไว้ หาอะไรมาขวาง วันนั้นซวยจะจัดโคตร bad day โล่งไปหมดเลย หาอะไรขวางไม่ได้ก็เพิ่มระยะห่างห่างๆเข้าไว้ วันนั้นบัดซบมากๆ bad day กว่าเดิม really bad day ไม่สามารถถอยได้ละ สิ่งที่ทำได้ที่เหลือก็คือการเคลื่อนที่ทางข้าง โอเค วันนี้เราคุยกันเรื่อง response time ชื่นชมอีกครั้งพี่ตำรวจไปไวมาก เราคุยกันเรื่องความสำคัญของ defensive skill ขอชมท่านเฮียเจ้าของร้านอีกครั้งหนึ่งสุดจัดนะครับ ท่านกล้าหาญมาก ท่านได้รักษาไว้ซึ่งชีวิตและทรัพย์สินของของท่านเองของครอบครัวของท่านของกิจการของท่าน ท่านคือลูกผู้ชายที่น่านับถือมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการป้องกันตัวเป็นสิ่งสำคัญ เรื่องปืนบีบีกันหรือปืนปลอมปืนของเล่นทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ เราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องระบุให้ได้ก่อนว่ามันเป็นปืนของเล่นจะถึงจะตอบสนอง และเมื่อใดก็ตามที่มีการโจมตีทำร้ายเกิดขึ้น มีคนที่ไม่ประสงค์ดีกับเรา attack management ห้า ข้อ ที่กำบังที่ซ่อนสิ่งกีดขวาง ระยะห่าง การเคลื่อนที่ทางข้างนำมาใช้ได้นะครับอ้อแล้วก็กรณีศึกษาที่เราหยิบยกขึ้นมาก็เป็นเหตุเกิดที่พัทลุงเป็นแดนใต้เมื่ออะไรที่มัน relate กับทางใต้นะครับ ก็มีหมวกใบนี้เป็นของหนุ่มใต้ มีน้องชายผมคนหนึ่งที่โคตรสุดโคตรหลอย โคตรสดนะเป็นเด็กเมืองคอนแบงก์ เอ็น เอส ดับเบิลยู นะครับเขาให้ผมมานะครับก็มาใส่เพื่อรำลึกถึงกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็หากท่านมองว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่างที่บอกไปถ้าอยากฟังเคส Tamialize คอมเมนต์ตัว T ให้ผมหน่อยตัว T นะครับตัว T แล้วผมจะทำให้ท่านนะครับร่วมแบ่งปันเผยแพร่ข้อมูลตรงนี้สู่สังคมนะครับถือว่าเป็นการทำให้สังคมปลอดภัยไปด้วยกัน Make the world a safer place.